สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆวันนี้มาตามคำขอนะคะ <laughs> มาตามคำขอมาทำไมมาทำไม <laughs> ที่ยายเคยสัญญาอะไรไว้จำได้หรือเปล่า <laughs> สัญญาอะไรไว้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะรอดหรือไม่รอด มาแอบดูมาแอบ มาแอบเล่นอยู่แถวแถวสวนแอปเปิล <laughs> อยู่หน้าบ้านไม่ได้เดี๋ยว ข้างบ้านมาเห็น <laughs> จะหาว่ายายว่า ใส่ชุดว่ายน้ำเล่นหิมะนะคะแต่แต่ ใส่ชุดว่ายน้ำเล่นหิมะ จะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวมาดูกัน แทนแทนแทน เดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวไปใส่ชุดว่ายน้ำก่อน แทนแทนรอแป๊บนะไปใส่ชุดว่ายน้ำก่อน แทนแทน วายวายวาย วายเราเดินนี่ ลงไหมลงไหมลงหน่อยดิ เพื่อ เอฟ ซี เดี๋ยว ให้มันเย็นก่อน เพื่อ เอฟ ซี เราทำได้ นอนกลิ้งนอนกลิ้ง ลบลบลบ เห็นหรือเปล่า ไปละ ไปละเดี๋ยวไม่สบาย ไปลงไปลงอ่างน้ำก่อนนะคะ บ๊ายบายมาตามสัญญาแล้วนะคะ โอ้ว่าจะไปเดี๋ยวขอถ่ายแบบแป๊บหนึ่งก่อน <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปเดี๋ยวขอถ่ายแบบแป๊บหนึ่งนะ ขอถ่ายแบบ ถ่ายแบบชุดว่ายน้ำไปลง ไปลง ไปลง ถ่ายแบบชุด เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปโชว์ แทนแทนแทน มันชาหมดแล้วไปมันชาหมดแล้ว